สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูแร่ควอตซ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแร่ควอตซ์ที่เก็บได้จากน้ำตกนะครับ นี่สวยมาก ก้อนนี้ก้อนใหญ่เลย ดู ความเงานะครับ สะท้อน ดูเล่นไฟ อันนี้ก้อนใหญ่สุดนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็รองลงมา อย่างสวยเลย ดูครับ นี่ดู นี่สีขาวนะ สีขาว แล้วก็มีสีเหลืองด้วย ก้อนนี้สวยมาก ดูเล่นไฟ นี่หน้าตัดมันจะสวยกว่าปกตินะครับ นี่ นี่ได้มาหลายก้อนนะครับ สะท้อนแสง นี่ก้อนนี้ก็สวย กลมเลย นี่ สะท้อนหมดเลยนะครับ แร่ควอตซ์มันมีหลายชนิดนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ทราบชื่อ ของชนิดไหนเลย <laughs> เพราะว่าไม่ได้ อันนี้ก็คือเพิ่งเก็บมา ก็เห็นมันสวยดีนะครับ สวยมาก สะท้อน เป็นเหลี่ยมคล้ายเพชรเลย ว่างๆอาจจะเอามาเจียนะครับ ให้เป็น รูปทรงครับ สี่เหลี่ยม แล้วก็เก็บไว้ดูเล่น นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ ถ้าใครชอบก็ลองไปหาดูกันได้นะครับ ตามน้ำตกนะครับ นี่ สวยมาก สะท้อนไฟ โอเคครับ วันนี้ก็พามาดูแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ